เขามีผู้ขี้ของมูลซอยเด้
ผู้อันนี้ก็
เป็นรับผิดชอบหมองเจริญเนี่ยจั่งซั้นล่ะ
มีแต่อันแฟนอยู่เรือนกับแม่นั่นแหละผู้คนเป็นนี่
ให้เพิ่นเซ็นนี่ให้ว่า
อืมขมิ้น
ยินยอมให้เราใช้ประโยชน์ตรงนี้เพราะว่าถ้าบ่ทันได้ยกเนาะ
มันบ่มันบ่ปลูกเนี่ยมันก็บ่มีปัญหาดอกเพราะว่าปลูกเฮ็ดทำกินอยู่ตลอดน่ะนะ
แต่ว่าถ้าจะขอการว่าหนีจะได้เป็นหลักฐานประกอบนะ
จ้า
ทางพุ่นมันเป็นหยังคือต้นน้อยกว่ากันบัดนี้ แม่
มันเป็นอัน
น้ำขังบ่คะ
น้ำขังอยู่ว่างหั่น
โอ้
พี่แดงเจ้าเข้าใจเลือกเนาะไม่ปักอยู่นี่เข้าใจ
แต่บักขามเทศแม่นบ่
เออเลือกเอาเลย
เลือกคักเลย
เอาเลยแต่มันก็สิเออเลย
อ่า งามคักล่ะอ่า
จานจุ๋มวันนี้ standard ของจานจุ๋ม
เจ้าเอาทางก็ได้พี่แดงเจ้าเอาทางคุณก็ได้นั่นซ้ำกันกับ
เห็นอยู่แล้วว่ามัน
มัน
ของหลิว
บ่ได้มัน
บ่ทันได้
ทางคุณน่ะ
สิเออเลย
ยบดอกมันก็งามอีหลีล่ะเนาะ
มันงามอยู่ไหนมันบ่แม่นมันบ่งามเด้มันงามแต่ต้น
แต่บ่ทันได้ยบน่ะมันก็โอ้
คุณ
มันน้อยกว่าซื่อๆ
เอา
อืม
มันกำลังยุบตอนหลังบ่คะแม่ถ้าว่าจั่งซั้น
เอาทางคุณละนั่นคือกันกับของหลิวเลยนั่นซ้ำกันกับของหลิวทางนั่น
ต้น
นก
อ๋อ
บ่มีหญ้าเพิ่นงาม
แต่ยบแล้ว
ทางเพิ่นยังงามกว่าของเฮา
เด้อ
มันก็งามเสมอกันล่ะแต่ข้ามัน
บ่แน่ได้ขุดทั้งพุ่นหัวอาจสิใหญ่กว่าบ่จัก
พอเห็นว่าทางนี้มันห่มเนี่ยมันห่มใหม่มัน
โอ้ยยายจะเฮ็ดตัวข่อยหลายตัว
ต้นใหญ่
เฮ็ดใต้ดิน
ต้นน้อยๆมีหัวได้กันนะ
ใต้ดิน
ไปเบิ่ง
แต่ดู
หัว
ของหลิวซะก่อน
นี่มันเริ่มแตกแล้ว แต่ดินดีอยู่เด้ค่ะแม่นี่ดินเราดีอยู่มันได้ยุบอยู่นี่
บักพกหมอ
อ๋อ
บอก
จ้า
ขายจังไดจ้ะ
โลละสี่บาท
โลละสี่บาท
จ้า
อืม
เอามาให้หนูจักสองหัวเนี่ยเอาสองหน่วยเนี่ย
อิหยัง
อิหยังล่ะ
บักฟัก จ้ะ
โอ้ยเขากำลังสัมภาษณ์อยู่แต่ก็สิซื้อบัก
เบิ่งเงือดหลายเขากำลัง
สัมผัสเกษตรกร
ฝากก่อนเงินไอ้ไก่เว้ย
อันอัน
เดี๋ยวนี้
โอ้
อันอันก้อนจ้ะก้อนจ้ะ
ยพอแฮงเนาะไก่เนาะ
อันอันสัมภาษณ์เพิ่นก่อน
โอ้แม่เพิ่นปลูกขายเหรอ
เพิ่นอัดวิดีโอ
เอาถามเอาแม่ยายมิ้นอยากรู้หยัง
ยังเขาเละเขาวิดีโอยังคือปัก
เสียงเขาวิดีโอ
ของของแม่เป็นจั่งใดอั่นพอใจบ่ได้ส่ำเนี่ย ปีนี้ปีแรกติเนาะ
จ้า
เป็นจั่งใด
ครับ
บ่
แนวมันก็แม่ก็บ่สำบายก็เฮ็ดบ่หญ้าบ่ได้คักปานใดนะ
บ่พอใจปานใดติ อา อ๋อ อ๋อเอาหญ้าบ่ค่อยได้ปานใด
ก็ว่ามัน ก็ว่ามันไคกว่าของหมู่อยู่หั้นน่ะ <laughs>
<laughs>
ไคกว่าอั่นว่ามันไคกว่าอั่นนี่อยู่
มันมันมีโรค
อ๋อ
ที่เฮ็ดว่าก็ว่ามันส่ำกันกับของหมู่อยู่หั้นนะ
มีหยังบ่จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่ะเราบัดทีนี้มันมีโรคมีหยังบ่จ้ะถ้าเท่าที่สังเกต
บ่จ้ะบ่มีเดะ
อืม
อ่าสีเลย
บ่มีรามีหยังเดะ
กำลังยุบหว่างหลังนี่เนาะ
เพียงแต่ว่าสนทางนั้นน้ำน้ำมันนี่มัน
อืม
อันนั้นคือน้ำขังแม่นบ่
บ่มันบ่งาม
ส่วนทางพุ่นน้ำก็เลยต้นน้อยกว่าเขาเนาะ
จ้ะ แต่ขุดเบิ่งหัวมันก็ส่ำกันเดะ
อืม
อันก็ส่ำต้นมันนั่นล่ะว่าหัวมันก็ได้
อืมอืม
ลองขุดเบิ่งแล้วแม่นบ่จ้ะ
จ้าขวดเบิ่งแล้วทาง
อืม
ตรวจแล้วพอได้อยู่เนาะ
จ้า
เป็นหัวดีอยู่บ่พี่แดงทางนั้น เป็นหัวดีบ่ ที่จริงมันก็สูงอยู่เดะล่ะค่ะนี่ อืม มัน
ใจพอดีมื้อแลง
เอ้าแม่มันมันเป็นหัวดีอยู่บ่บ่จัก
จ้าเป็นหัวดีเอ้อมันแตก
อืมมันแตกออกอยู่แม่นั่นแหม
อืมมันแตกอยู่
ว่าอั่นแล้วเวียกจั่งสิมาหยางหญ้าออก
อืม
ซั้น
มันมันอัน
สิได้เฮ็ดบ่
มันแตกแตกอยู่มันสิเป็นอยู่ดอกนี่เนาะนั่นเนาะ
อืม
เออ
ได้อยู่
สิได้อยู่ดอก
เป็นหัวเก่ามันบอก
อะทางพุ่นก็สิโอ้ถ้าน้ำบ่เหยียบนี่คือสิงามเนาะแม่เนาะ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
เป็นจั่งใดพี่แดง คือบ่ ได้อยู่ดอก
หัวมันแตกคือจั่งหัวมันเลยมันอยู่แดงเลย
อืมนั่น อืม แต่ว่าเบิ่งหลุมของมันก็เป็นแตกๆออกอยู่แหมสิได้อยู่ดอก
ดินเพิ่นไคอยู่
เรายกร่องอยู่เดะเนาะ
อืม
ยกร่อง
อืม
ยกร่องผิดท่าผิด
แต่ว่าบอง
อ้าวผิด
ผิด
ทิศทาง
ลาย
ทาง
จั่งใด
ผิด
ผิด
ทิศทางใด
ลาย
ท่าแบบ
ทาง
ทาง
บ่
น้ำ
น้ำ
ตามไปนำน้ำนะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตัดมันมันมันมามันหล่น
น้ำเซาะปัญหา
ซ้อลงพู้น
น้ำพา
ของเราคือน้ำเซาะกับน้ำท่วม
อ่า
หัวมันไปอยู่เลาะนำหมู่พู้นก็มีขึ้นเกิดอยู่
เอา
มันไหลไป
นำหมู่นั่น
ไหลไป
โอ
ไหล
น้ำน้ำ
้สร้างว่าแท้อ๋อเราเฮ็ดตัดทางน้ำ
ไปนำ อ่าจัด
ของเราก็เลยเป็นว่าน้ำเซาะกับน้ำท่วมแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ปัญหา
อืม
จั่งว่าปี ปีหน้าปีต่อไปสิเฮ็ดไปจั่งซี้ สิปลูกลงไปสุดฮอดพู้น
อืม อืมพู้นติ
ปีต่อไปก็ปลูกหม้องเก่านี่บ่จ้ะแม่
ฮอดกกไม้พู้นเนาะ
ใส่หม้องเก่านี่ล่ะจ้ะ
มันบ่มีปัญหาบ่จ้ะที่เคยเฮ็ดมา
แล้วปูนขาวเอา ยังบ่เคยปลูก
ก็ก็บ่เคยเฮ็ดปีแรกนี่จ้า
เราบ่เคยเฮ็ดเรากำลังเฮ็ดลอง
อันอันแรก
เพิ่น
พอดีของอยู่
เพิ่นเอาพันธุ์
ที่ปลูก
กาฬสินธุ์เกษตรกรหนูเพิ่นว่าคันหาปลูก
มาให้ปีแรก
ปลูกหม้องเก่า
ใส่หม้องเก่ามันสิเป็นโรคหลายว่าซั่น
บ่
จ้ะแต่ว่าแม่ก็ลองเบิ่ง
ถ้าถ้าถ้า ถ้ามันมีปัญหาก็
เราก็สิใช้ปูน
สิปลูกฝั่งทางพู้นพู้น
ให้พู้นไปให้ปลูกแปลงเก่าอยู่
ฝั่งทางพู้น
เกษตรกรแถวกาฬสินธุ์เขาเจ้าสิ
เลือกได้
ว่าแต่มีที่ไคอยู่
บ่ปลูกหม้องเก่าเขาเจ้าสิย้ายหม้องปลูกทุกปีใช่ไหมคะว่าโรคมันโรค
บ่ จัก
ย้านมันเป็นโรค
เชื้อมันสิสะสมในดิน
ก็บ่เคยเนาะ ก็ฮอกก็ปีแรก
อา
จ้ะ
ถ้าว่ามัน
แต่ว่าก็
ถ้าว่ามันเป็นโรคก็สิย้ายไปปลูกฝั่งทางนั้น
ต้องลองเบิ่งก่อนอืม
ถ้า
มัน
ลอง
ง่ายสิ
มัน
เบิ่งก่อนลอง
ก็ดี
มันมีหม้องปลูกหลายอยู่หั้นนะ
เบิ่งก่อนอืม
ค่ะใครอยู่ว่าเพิ่นมีหม้องมีให้เลือก
จ้า
มีให้เลือก
ให้เลือกมีพื้นที่เยอะ
อา
จ้า
สามารถเลือก
ไม่จุ๋มแต่ว่าต้องลองดูก่อนจริงๆมันถ้าเราป้องกันดีๆมันก็อาจจะไม่มีก็ได้
สลับๆแต่ว่า ก็ก็คือ ก็คือถ้าเราไม่มีโรคสะสมอยู่แล้วไงถ้ามันไม่ได้มีโรคอันนั้นคือถ้า
อืม
รู้ไปถึง
เป็นแปลงเดิมที่เขา
เพราะว่า
ไปแกงไก่
ปลูกแล้วมันมีโรคมันก็จะ
แม่น
แดงขน
สะสมอยู่ในดินแต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีโรค
ไม่ถ้าเราปลูกเสร็จแล้วเราเออแล้วเรา
แล้วใช้ปูนขาวใช้อะไรก็ตามได้
ไถตากดินใช้ปูนขาวใช้ไตรโคเดอร์มาใช้แบคทีเรียใช้บี
แม่น แต่ว่าคืออย่างน้อยน่ะโอเคล่ะ สองสามปีไม่ได้เดี๋ยวมันก็ต้องมีการเปลี่ยนบ้างแต่ไม่ใช่ว่าที่เดิมตลอดมันก็ไม่ใช่คือมันต้องมีการสับเหมือนกัน
เอสใช้อะไร อืม อืมอืม พูดถึงถ้าถ้าหลังจากที่เอาอันนี้ออกถ้าเราเอาพืชตระกูลถั่วหรือหยังมาสับก็ได้อยู่คือกัน
แต่ถ้า อา
ก็
เพราะว่าตัดตัดไปได้
คัน คันปลูกบ่ได้ก็สิเอา อั่น ก็สิใส่หมากฟักมาเต็มอีกลงไป
นั่นก็สิมาตรงนี้
อืม
ฮอดพู้น
เออ
อืม
โลดจ้ะปีหน้า
แล้วก็สิย้ายหม้องใหม่เนาะ
อืมง่ายหม้องใหม่บ่เป็น
จ้า
ยังบ่ค่อยมีที่
หยังดอก
ฟัก
อยู่ในใหม่ดอกแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้เฮ็ด
งามอยู่ดอกเนาะแม่ได้อยู่ดอก
จ้า
เฮ็ดพันธุ์คือเก่า
พอได้อยู่พอได้อยู่
อันเดี๋ยวหนูสิเก็บไปตรวจสารสำ